โรงเรียนบ้านโสกดู่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขต เจ็ด ปัจจุบันนายสมส่วน ภูวงศ์ยางนอก เป็นรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโสกดู่ โดยมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่ คน และมีนักเรียนทั้งหมด สามสิบเจ็ด คน แยกเป็นอนุบาล สิบสี่ คน ประถม ยี่สิบสาม คน
คุณครูมีการเตรียมการสอนล่วงหน้าด้วยการศึกษาแผนการจัดการเรียนรู้ สื่อและใบงานอย่างละเอียด รวมทั้งดูวิดีโอการสอนล่วงหน้าจาก ดี แอล ที วี และร่วมกันจัดการเรียนรู้กับครูโรงเรียนต้นทาง เอาใจใส่กำกับดูแลช่วยเหลือแนะนำนักเรียน ให้ปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้อย่างเต็มความสามารถ ครูศึกษาทบทวนหลักสูตรสถานศึกษา โครงสร้างเวลาเรียนแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับโครงสร้างเวลาเรียนของโรงเรียนต้นทาง
คะ มันลงท้ายด้วยสระโอเราต้องขึ้นต้นด้วยสระโอ บอใหญ่ถ้าเราไม่ใช่บอใหญ่ได้ไหม ได้แต่ขอให้เป็นคำสระโอขึ้นต้นด้วยสระโอใช่ไหมคะ อ่า อ่าอันนี้มันลงท้ายด้วยคำว่าใหญ่ เพราะฉะนั้นต่อเราจะขึ้นต้นด้วยสระอะไร ไอเหมือนกันตัวแรกจะต้องเป็นสระไอพยางค์แรก
ครูร่วมจัดและปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ พร้อมกับครูโรงเรียนต้นทาง ทบทวนคำถามและตั้งคำถามเพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์
Have
อีกครั้งครับ
อ่ะ How many legs does it have?
How many legs does it have?
โอเค
คำถาม